สามสิบ กันยายนเกณฑ์กำหนด บ้างได้ทด บ้างได้เพิ่ม เติมแรงเหนียว บ้างทันมาไม่ถึงเส้นทางเที่ยว แต่ทุกท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ณ ที่นี้เหนียวถึงเส้นชัยขอเสียงปรบมือด้วยครับ หลากหลายงานรับผิดชอบ กรอบกำหนด รับหลายบท หลายหน้าที่มีมอบให้ ทั้งสุขบ้างทุกข์บ้างกันไป แต่สุขใจถึงวันนี้ที่รอคอย เวลาภาระที่ต้องแบก วางสาแหลกแบกถือ สิ้นเกษียณสบายบ่าเดินตัวลอย ปล่อยภาระงานการทั้งปวง นับจากนี้พี่ทั้งหลายได้พักผ่อนไม่เดือดร้อนวุ่นวายให้หายห่วง รับบทบาทหน้าที่งานทั้งปวง จนลุล่วงถึงวันนี้สิ้นปีการ มีเรื่องเล่าบอกน้องพร้อมสอนสั่ง อีกภูมิหลังเห็นประจักษ์เป็นหลักฐาน ชี้บอกกล่าวเป็นตำนาน ประสบการณ์ใช้สอนน้องให้ก้าวเดิน ขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ช่วยค้ำชูผู้เกษียณอยู่นานเนิ่น พระไตรรัตน์จรัสส่องให้เพลิดเพลิน ทางดำเนินประสบสุขทุกทิวา สุขภาพแรงกายใจให้พูนเพิ่มทรัพย์สินเสริมบารมีมีมากหนา ปราศจากทุกภัยไร้โรคา สิริค่าคุณความเงา แม้นมุ่งหวังสิ่งใดให้ประสบ ให้ได้พบมิตรแท้ไม่อับเฉามุทิตาด้วยหัวใจของพวกเรา รวมใจเข้ากสินาทิตาคุณ ขออ้างอิงเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งมวลที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ผู้ที่เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดทำ มีพลานามัยสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง กำลังกายที่เข้มแข็ง กำลังใจที่เด็ดเดี่ยว มีความสุขในเส้นทางที่ หกสิบเอ็ด ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลจงประทานพร ขออำนวยพรครับ
สาธุค่ะ